มาตามกันที่เรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกันต่อคุณผู้ฟังคะโอ้วันนี้เนี่ยนะคะก็ยังคงเป็นข่าวกันอยู่นะคะเรื่องของความคืบหน้าของสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นในในหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะวันนี้หน้าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขาลงเอาไว้บอกว่าน้ำท่วมสุพรรณหนักกว่าปีห้าสี่อีกเดือนถึงจะแห้งอันนี้น่ะนะคะมาจากคำให้สัมภาษณ์คุณผู้ฟังมาจากคำให้สัมภาษณ์ของคุณวราวุฒิศิลปะอาชาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำท่วมนะคะในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีและก็ลุ่มแม่น้ำตะวันตกที่ได้รับผลกระทบนะคะมากกว่าปีห้าสี่โดยในปีนี้นะคะนอกจากน้ำเหนือที่ปล่อยมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยสิ่งที่ทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายลงก็คือร่องมรสุมที่พัดผ่านทะเลอันดามันเข้ามาทางตะวันตกเฉียงใต้รวมไปถึงลมตะวันตกนะคะจากเมียนมาค่ะทำให้เกิดฝนตกในซีกตะวันตกของประเทศไทยทำให้น้ำเนี่ยมันบ่าไหลหลากมาจากทิศตะวันตกลงแม่น้ำท่าจีนเป็นจำนวนมากซึ่งคุณวราวุธเนี่ยบอกว่าในส่วนของทางตะวันออกเองก็ได้รับอิทธิพลจากแม่น้ำน้อยทำให้ปีนี้ค่ะจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดนครปฐมและสมุทรสาครมีปริมาณน้ำมากเพราะฉะนั้นนะคะก็เลยโดนทั้งด้านบนด้านซ้ายด้านขวาพอจะเร่งระบายลงสู่ด้านล่างก็เจอน้ำทะเลหนุนเข้ามาอีกการระบายน้ำเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำได้ยากซึ่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็พลเอกประวิตรนะคะก็มีความเป็นห่วงและค่ะรวมถึงกำชับโดยสิ่งที่ทำตอนนี้ได้เนี่ยก็คือการเร่งระบายน้ำตอนล่างของจังหวัดสุพรรณบุรีลงทางแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าตอนนี้ไม่สามารถระบายน้ำได้เลยเนื่องจากว่ามันเกินกำลังแล้ว ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าคาดว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่น้ำถึงจะลด คุณวราวุธบอกเลยค่ะบอกว่าสำหรับอำเภอบางปลาม้าและอำเภอสองพี่น้องเนี่ยปกติเป็นทุ่งรับน้ำอยู่แล้วพอเจอสถานการณ์น้ำเยอะกว่าทุกปีเนี่ยก็คาดว่าจะใช้ระยะเวลาเป็นเดือนค่ะเป็นเดือนกว่าน้ำจะแห้งนะคะสำหรับพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย แต่ถ้าหากว่าจะให้น้ำเนี่ยลดลงไปที่ประชาชนจะสามารถใช้ชีวิตเป็นปกติได้เนี่ยก็คงใช้เวลาประมาณเป็นสัปดาห์หรือว่าเป็นเดือน ทางคุณวราวุธเองบอกเลยบอกว่าขอขอบคุณกระทรวงมหาดไทยค่ะที่เร่งเยียวยาประชาชนแล้วก็มอบถุงยางชีพและก็สนับสนุนเรือท้องแบนรวมไปถึงส้วมลอยน้ำรวมทั้งกรมชลประทานด้วยนะคะที่ลดปริมาณการระบายน้ำจากประตูพลเทพซึ่งเป็นต้นแม่น้ำท่าจีนลงก็เป็นการลงน้ำให้ระบายออกไปนั่นเองค่ะ ในขณะที่นะคะในขณะที่ทางด้านของโคราชเองนะคะจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะก็มีการแจ้งเตือนคุณผู้ฟังแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ สิบเอ็ด อำเภอนะคะของจังหวัดนครราชสีมาว่าเขื่อนลำตะคองเนี่ยจำเป็นต้องระบายน้ำด้วยอัตรา สิบถึงยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือว่าประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเป็นต้นไปเลยเพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะก็เลยมีการแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่สองฝั่งริมน้ำในพื้นที่ สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดนครราชสีมาก็คืออำเภอสีคิ้วสูงเนินขามทะเลสออำเภอเมืองนครราชสีมา อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอจักราชอำเภอโนนสูงอำเภอพิมายอำเภอชุมพวงอำเภอลำทะเมนชัยแล้วก็อำเภอเมืองยาง และนอกจากนี้ค่ะก็ยังแจ้งเตือนประชาชนให้ทราบถึงสถานการณ์น้ำว่าอยู่ในภาวะเฝ้าระวัง ก็ให้เจ้าหน้าที่ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดต่อเนื่องและถ้าหากว่าประเมินสถานการณ์แล้วพบนะคะว่ามันจะก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนแล้วก็ก็ให้อพยพประชาชนค่ะไปยังจุดที่ปลอดภัยโดยทันทีโดยทางปภ.ของที่โคราชนะคะเขาก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ในอัตราการสูบ ห้าหมื่นสี่พัน ลิตรต่อนาทีค่ะก็เอาไปดำเนินการติดตั้งเอาไว้ที่ประตูระบายน้ำตำบลจอหอนะคะอำเภอเมืองนครราชสีมาเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่